สวัสดีครับอยู่กับแม็ค คันเร่งจมครับผม
เอ้ามันมีอาบอบนวดด้วยนะ
อ้าว อาบอบนวดบ่าอะไรนี่แผนโบราณ นี่ก็ผ่านมานะครับผมแวะดูสักหน่อย อันนี้แบบ น่าจะเป็นหลังเรือนจำหรือเปล่าตรงนี้ อุ้ยบรรยากาศโคตรสวยครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 โมงกว่านะครับ 5:40 ป่าวะ
อืม นี่มันค่ะ
อ้าววิวสวยมาก หลักล้านครับผมหลักล้าน ขึ้นมาก็จะเห็นประมาณนี้ โอ้ นี่ก็เขื่อนลำตะคองนะครับผม
พระอาทิตย์กำลังตก สวยนะ
พระอาทิตย์กำลังตกนะครับ กำลังอยู่ปลายเขาลูกนั้นนะ สวยมากครับผม อันนี้ก็เป็นมอเตอร์เวย์สายใหม่หรือเปล่า
อืม
ข้างบนก็จะเป็นกังหันลมนะครับผม เขายายเที่ยงนะครับ รถบรรทุกกำลังขึ้น เนินนะครับผมส่งขึ้นเนินกันเลยครับ เส้นนี้ก็ มุ่งหน้าสู่กรุงเทพมหานครนะครับ ถ้าจะกลับบ้านเราก็ ไปทางนี้นะครับผมนะครับซ้ายมือนะครับ ถ้าเราตรงไปนู่นกรุงเทพ ถ้าเลี้ยวทางซ้ายไปทางนี้นะครับผมก็จะไป สู่ภาคอีสานนะครับผมนะครับ คือตรงนี้ก็จะเป็นประตูสู่ภาคอีสานนะครับ ไปเราไป นู่น เดินไปทางนี้กันครับ เพื่อมีอะไร น่าสนใจกว่านี้ นี่ก็เป็น พระพุทธรูปนะครับมิ่งมงคลนะครับผม ของคลองไผ่นั่นเองนะครับ อันนี้ก็ขับออกจาก ที่ชมวิวเมื่อกี้นะครับผมนะครับ
เอาละ
อันนี้ก็จะไปสันเขื่อนนะครับสันเขื่อนลำตะคองนะครับ ไม่รู้ไปทางไหนเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวตรงไหนวะ
อืม
สันเขื่อนนี่อ๋อเขื่อนลำตะคองนู่นตรงไป
ไปบ้านแล้ว
อันนี้เป็นบ้านพัก
ไปเขื่อน
ไปเขื่อนตรงไป เหนื่อยดิบางที กินอย่างเดียวเลยเนาะ กินไปจกปากยุดท้องเลยตายห่าเนี่ย
เออ ไปขี่
นี่ครับ พอ
ฮะ
เฮ้ยมีไก่ย่างด้วย
อืม
เออ
เราไม่เคยเข้ามาเนาะ
โอ้ตาย
ไม่รู้แบบแสดงว่า
ดู
ไม่
สันเขื่อนดูสวยมากเลย
ก็เขาบอกว่ามันมีครัวไก่ย่างพรทิพย์
นั่นแหละ
เออ
ดูเยอะแยะ
อืม
ของกินน่ากินเยอะแยะ
แล้ว ฉันเห็นมองลงมาเห็นไหม
เออเดี๋ยว แต่ตอนนี้เจ็บขี่ว่ะ
เรื่อง ไปขี่หนึ่งขวามือ
แม่นบ่เขาให้ไปบ่วะเออให้ไปงามเบิ่งพุ่นเนาะ
มองทางด้วยย่าน
เขื่อนลำตะคอง ย่านที่หยังโอ้นี่ครับปลาเป็นตะหลายนะครับผม
อ๋อ
ข้างล่างเนี่ย
อ๋อ
ที่อ๋อเห็นหยังเลย
ทำไมเคยเขามาเนอะ
ไป let's go อันนี้ก็ มาห้องน้ำนะครับผม นี่ ชิบหาย พี่สิหลอกบ่เนาะวันนี้เนาะ ตายห่าแล้ว
ไปขี่อ่ะ
ฮะ
ไปขี่อ่ะ
ถ้าพี่หลอกล่ะทำไงวะ
เออ
มีเพิ่งขั
เราก็นี่คือ
บรถนี้นะ
เฮ้ย ระวัง
มึงกล้าเขาไหมนี่
จ้าก็เขามาเลยจะเขาทำไม
เอ้า เดี๋ยวผม
มึงกับใคร
อะไร
มึงกับใคร
วะ พูดว่าไงเจ้าถ้างั้นนะ
ที่รัก
เฮ้ย หมดอารมณ์พูดว่าที่รักประสาน สิหักแค่เนาะบัดนี้เนาะ
อืม
เอ้า ไปครับผม นี่กินอัน ตำบักทั่วไหม เห็นงานซะแล้ว โอ้ คือมืดเร็วถบว่ะ แป๊บเดียวเอง อันนี้ก็เป็นประตูครับ ประตูปล่อยน้ำบอก แล้วก็จะให้แนนนะครับกระโดดลงไปนะครับผมโชว์ FC นะครับ โอ้เป็นตะยานเถอะวะ อ๋อ
เวียนหัวเลย
เวียนหัวยังไงล่ะทำไมต้องเวียนหัว
แต่ว่ามันเจ็บหัว
เสียวทำไมวะ
มันเป็นแบบในความฝันอะ
เราจะพาแนนนะครับวิ่งออกกำลังกายนะไหนวิ่งโชว์เลยดิ <laughs> วิ่งโชว์ ไปวิ่งโชว์ไป
คานโชว์เดี๋ยว
ฮะ
คานโชว์
มา ยอม
อ๋อมันเป็นสันเขื่อนเนาะ
เออสันเขื่อนนี่แหละ FC คนไหนที่เคยมานะครับผมนะครับ เม้นมานะครับผม แหล่งท่องเที่ยวตรงไหนเราจะไปถ่ายหมดอู้แต่สวยมาสวยนะ
เปลี่ยนจากขับเปลี่ยนจากขับรถเอ้า
เปลี่ยนจากขับรถมา
มีคนอยู่ด้วย
เที่ยวเฉยเลย
เอ้า แม็กแสดงว่าตรงนั้นมันเป็นหมู่บ้านนี่
เออมันไปได้ท่าน
ก็พอ
เออมันต้องไปฝั่งนู่น
แม่ก็บอกว่ามันลัดเลาะไปปากช่องได้
ฝั่งนู่น นี่ก็ มาถึงตรง สันเขื่อนนะครับผมนะครับ โอ้ มืด <laughs> มืดนะครับผม มืดตึ๊บนี่ก็เป็นถนนนะครับ ถนน ประตูสู่ภาคอีสานนะครับผมเนี่ย เขื่อนลำตะคองนะครับผมเนี่ย บางคนก็ไม่รู้นะครับผมนะครับ ว่าตรงนี้ คือแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ที่มาชมวิวกันนะครับผม
ชมวิวกลางคืนมาดูดาว
ดูดาวในกลางเต็นท์ อันนี้ก็ สร้างเมื่อ 2508 นะครับผมนะครับ โอ้50 กว่าปีอะ60 ปีแล้วมั้งนี่
มัว
เหลืออีก2 ปีไว้จะ60เป็นบ่3 ปีไป
บ้า
อันนี้มัน 08
โอ้ ยใช่
2012โอ้ ใส่เวลาสั่งก็โดนเติมนะครับผม
กี่4 ปี
ฮะ
4 ปี
แมน
ทำให้เหนื่อยเหรอ 4 ปี
ประโยชน์ ทำอะไรแค่นี้ โอ้ย
ไหนทำเบิร์ดด้วยนะ
บอกไปเนาะ
นี่
เขาก็เฮ็ดเบิดนั่นล่ะหัวหน้าเอ้ยพุ่น เมืองพื้นที่จักไรนั่น โอ้ยบ่ฮู้หยังฮู้แต่แนวกิน
ก็จะวิ่งให้ดู
นะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับผมเรายังติดตามเราอยู่นะครับเดี๋ยวเราก็จะไปถ่ายรถ ต่อนะครับผม จัดไปครับวัยรุ่น